สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันพุธที่ 9 พฤศจิกายน 2022 นะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดและก็พระพรที่ได้รับ จากการใช้เวลากับพระคัมภีร์นะครับพระวจนะของพระเจ้า เราใช้ตอนพระคัมภีร์จากคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันด้วยกันนะครับ อย่าลืมที่จะหาสมุดกระดาษปากกาดินสอนะครับแล้วก็จดหรือขีดเขียนนะครับสิ่งที่เราได้รับ แล้วมาแบ่งปันกันนะครับไม่ว่าในกลุ่มไลน์ของคริสตจักรหรือผ่านทางคอมเมนต์นะครับ ขอให้เราได้เติบโตติดตามและใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นทุกวันผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์นะครับเหมือนอย่างที่พระคัมภีร์วันนี้ ชวนให้เราอ่านแล้วทำด้วยกันนะครับ พระคัมภีร์วันนี้มีแค่3ข้อดังนั้นพี่น้องอ่านช้าๆนะครับ 4-5 รอบก็ได้นะครับ อธิษฐานไปด้วยอ่านไปด้วยนะครับเราคิดว่าวันนี้ ถามพระเจ้าไปด้วยว่ามีสิ่งใดบ้างที่อยากจะสอนนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีบทเรียนหรือมี การทรงนำของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 15 ถึงข้อ 17 นะครับ เหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงฉวยโอกาสเพราะว่าทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่ว เหตุฉะนั้นอย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็น อย่างไร ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับตอนสั้นๆตอนนี้ที่ตักเตือนเรา ในการดำเนินชีวิตนะครับ หรือทุกครั้งที่เราคิดถึงคำว่าดำเนินนะครับ ก็คือการเดินจริงๆเลยในภาษาเดิมนะครับ คล้ายๆกับสดุดีบทที่1ใช่ไหมครับ ความสุขเป็นของบุคคลที่ ไม่นั่งไม่ยืน ไม่เดินในทางคนอธรรมนะครับแต่ว่าเดินอยู่ในทางของพระเจ้าเพราะเขาจะเป็นเหมือนคนที่ปลูกไว้ริมธารน้ำที่จะออกผลตามฤดูกาลของมันนะครับ ลองใช้คำถามคิดไปด้วยกันนะครับ จากพระคัมภีร์วันนี้นะครับมีข้อไหนหรือคำไหนไหมที่แตะใจเรานะครับเป็นข้อประทับใจ เขียนไว้นะครับ หรือไฮไลท์ไว้ในพระคัมภีร์ขีดเขียนไว้ในพระคัมภีร์เราก็ได้นะครับ หรือมีข้อไหนบ้างที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมนะครับหรือเป็นข้อสงสัย ลองคิดไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเมื่ออ่านแล้วแปลนะครับ ข้อนี้ กำลังหนุนใจเรา ว่าให้เราระวัง ว่าเราดำเนินชีวิตอย่างไร ไม่อยากให้เราดำเนินชีวิตเหมือนคนไร้ปัญญาใช่ไหมครับแต่ให้ดำเนินชีวิตเหมือนคนมีปัญญา โดยฉวยโอกาสพระคำนี้อาจจะเป็นข้อสงสัยใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นคำถามได้ แต่นี้ไม่ได้หมายความว่าฉวยโอกาสในทางที่ไม่ดีนะครับ แต่หมายถึงการซื้อหรือทุ่มทุน หรือการ ทุ่มหมดหน้าตักนะครับ โดยกวาดเวลาทั้งหมดเพื่ออะไรครับ เพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ก็เลยประทับใจนะครับวันนี้ เราพร้อมทุ่มสุดตัวไหมกับสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับที่พระเจ้านำเรา ให้ทำตามสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยนะครับเพราะว่า ไม่งั้นแล้ว มีสิ่งต่างๆมากมายที่พยายามแย่งชิงเวลาเราไปนะครับ ให้เราสนใจสิ่งที่อยู่ในโลกสนใจตามเนื้อหนังหรือตามความผิดบาปต่างๆให้เราได้คิดด้วยกันนะครับว่าเราจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างไรนะครับ พี่น้องมีข้อประทับใจข้อไหนหรือมีข้อไหนที่ อยากจะเข้าใจเพิ่มเติมลองมาสอบถามกันดูได้นะครับ คำถามข้อที่2คือจากพระคัมภีร์นี้เราเห็น พระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ ตอน3ข้อแค่นี้อาจจะพูดถึงพระเจ้าน้อยมากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดมากคือ จงเข้าใจน้ำพระทัย ขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร พระคัมภีร์ท้าทายเราเข้าใจนั่นหมายความว่ามันเข้าใจได้นะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ เรา ถูกปกปิดไว้ เราสามารถเข้าใจน้ำพระทัยได้เพราะพระเจ้ามีน้ำพระทัย และการเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับทำให้เรามีปัญญาด้วย และการเข้าใจน้ำพระทัยไม่ใช่การนั่งเฉยๆแล้วก็รอเข้าใจเองใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือผ่านทางพระวจนะทุกตอนที่พระเจ้าเปิดเผยกับเรา นั่นคือพระคัมภีร์ที่ไม่ได้มีข้อผิดพลาดนะครับแต่เป็นความจริง และสามารถนำเราในทางชอบธรรมทั้งปวงได้นะครับ คำถามข้อที่3นะครับคือจากพระคัมภีร์นี้ เราเห็นลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้างนะครับ มีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับตัวเรา มีอะไรบ้างที่เราควรทำตามนะครับ สำหรับผมนะครับสิ่งที่เห็นคือ มนุษย์ทุกคนไม่ว่าเราเป็นคริสเตียนเราติดตามพระเจ้าหรือไม่ก็ตามนะครับ เราทุกคนล้วนมีทางเลือกนะครับที่ต้องตัดสินใจมากมายในแต่ละวัน แน่นอนว่า ทางเลือกหลายทางก็ถูกปิดไว้นะครับไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะนอนอยู่เฉยๆอยู่กับบ้าน ทุกคนอยากจะบินไปรอบโลกทุกคนอยากจะทำอะไรมีทางเลือกใช่ไหมครับแต่ทางเลือกมันก็ไม่ได้ เลือกได้ทั้งหมดในเวลาเดียว เรามีตัวเลือกแต่ตัวเลือกบางทีก็จำกัดเหมือนกันแต่ในความจำกัดนั้นก็มีสิ่งที่เราต้องตัดสินใจมากมายในแต่ละวันนะครับ ผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่หลายคนเลย เริ่มต้นวันแต่ละวันด้วยการอธิษฐาน เพราะเขารู้ดีนะครับว่าการดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาคือการฉวยโอกาสและใช้เวลาของชีวิต ในการทำตามน้ำพระทัยพระเจ้านะครับเพื่อเราได้ตัดสินใจอย่างถูกต้อง ในทุกทางที่พระเจ้าทรงนำ และ วันนี้นะครับ เราเข้าใจเลยว่าการที่มนุษย์จะสามารถที่จะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้ เรารู้ได้อย่างชัดเจนที่สุดย้ำเหมือนเดิมนะครับจากพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์ สามารถสอนให้เราดำเนินหรือเดินอยู่ในนั้นได้นะครับ การจะเดิน หรือดำเนินชีวิตใช่ไหมครับอยู่ในทางพระเจ้า การเดินนี้ ต้องรู้จักพระเจ้าก่อน การเดินนี้ต้องรู้จักพระคำพระเจ้าก่อน การเดินนี้ต้องใช้เวลากับ พระวจนะของพระเจ้าในทุกวันนะครับคือการอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัว เพื่อที่ทั้งคำพูด ทั้งความคิดและการกระทำของเราจะได้รับการเปลี่ยนใหม่ เป็นคนใหม่ รับการสร้างใหม่โดยพระเจ้าของเรานะครับ คำถามข้อสุดท้ายนะครับในวันนี้ ที่มี3ข้อเท่านั้นเองนะครับพี่น้องอย่าลืมที่จะใช้เวลาคิดจริงๆว่าจาก3ข้อนี้ มีอะไรบ้างที่นำมาใช้กับชีวิตได้ อย่าให้เราคิด เผื่อคนอื่นนะครับคิดถึงตัวเองความตั้งใจที่เรา บอกกับพระเจ้าที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้า มีสิ่งใดบ้างที่ พระเจ้าท้าทายพระเจ้าหนุนใจ เราตั้งใจจากพระคัมภีร์ตอนนี้บ้างนะครับ มีใครบ้างที่เราคิดถึงที่เราอยากจะอธิษฐานเผื่อ ที่พระเจ้าให้คิดขึ้นมาอยู่ในหัวใจนะครับเพื่อที่เราจะได้อธิษฐานเผื่อกัน และฝากกันและกันอยู่ในคำอธิษฐานนะครับ สุดท้ายนี้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ บิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ มนุษย์ทุกคนมีเวลาจำกัด นะเวลาที่จำกัดนั้นเราไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลย แต่พระเจ้าทรงรู้จักชีวิตของเราดี ขอพระเจ้าให้เราได้ ทุ่มหมดตัว ทุ่มหมดหน้าตักกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าให้เราได้เห็นพระเจ้าว่าสิ่งมากมายในโลกนี้พยายามจะแย่งชิงเวลา พยายามจะแย่งชิงความสามารถพยายามจะแย่งชิงเรี่ยวแรงกำลังเราไป ขอให้เราได้ใช้ทุกอย่างที่เรามีนั้น เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าของเราเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเราพระเจ้าในตัวเลือกในทางเลือกมากมายในแต่ละวันให้เลือกทางที่มีปัญญา และขอให้ทางหนึ่งที่เราเลือกคือการใช้เวลากับพระคัมภีร์มากขึ้น เพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะมีทั้งคำพูดความคิดและการกระทำที่ถวายเกียรติพระองค์ ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราและทรงนำเรา เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันนี้ขอให้เราได้ดำเนินเดินอยู่ในทางของพระเจ้านะครับด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ